สาธิตขั้นตอนการติดตั้งหมึก Epson เอ็ม สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ จริงๆวิธีการเติมหมึกหรือว่าวิธีการติดตั้งหมึกครั้งแรกของสินค้ารุ่นนี้นะครับ สามารถประยุกต์ใช้กับสินค้าได้หลากหลายรุ่นครับ ให้เราสังเกตไซส์ของหน้าจอครับ ตัวนี้จะมีขนาดไซส์หน้าจออยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว แบบทัชสกรีนครับ ซึ่งเราสามารถประยุกต์วิธีการเดียวกันนะครับ ในการติดตั้งหมึกครั้งแรกกับสินค้าหลากหลายรุ่นครับ ซึ่งเดี๋ยวในตัวคลิปวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้กับสินค้ารุ่นใดบ้างครับ เหมือนเดิมครับ ครั้งแรกของการติดตั้งหมึกนะครับ ในกล่องเขาจะแถมคู่มือมาให้นะครับ หากท่านใดต้องการคำแนะนำอย่างละเอียดนะครับ ให้คลี่คู่มือออกนะครับ แล้วก็อ่านทีละขั้นตอนได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ แกะเทปกาวสีฟ้าออกให้ครบทุกจุดก่อน ตัวนี้เทปกาวสีฟ้าจะเยอะหน่อยนะครับจุดที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ห้ามลืมแกะก็คือจะเป็นในส่วนของเทปกาวที่บล็อกหัวพิมพ์ไว้นะครับ เปิดฝาตัวนี้ขึ้นครับ ดึงขึ้นได้เลยครับผม สังเกตจะมีเทปกาวบล็อกหัวพิมพ์ไว้อยู่นะครับ จุดนี้สำคัญเลยนะครับ ตอนดึงดึงออกเบาๆมือนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวหัวพิมพ์เขาจะเคลื่อนตัว ใช้มือประคองไว้ได้นิดนึงครับ แล้วก็แกะเทปกาวออก โอเคแล้วก็ปิดฝาลงเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็มาเติมหมึกได้เลยครับ เอ็ม สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ เราจะมีช่องเติมหมึกอยู่สีเดียวนะครับ ก็คือสีดำ เปิดฝาขึ้น เปิดจุกขึ้นครับ หลังจากนั้นก็เสียบขวดหมึกลงไปตรงๆนี้เลยครับหลังจากหมึกไหลจนเต็มนะครับ สังเกตในขวดหมึกหมึกจะไหลหมดจนหมดเลยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไม่มีเหลือก้นขวดนะครับ ปิดจุกกลับลงเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟบริเวณหลังเครื่องได้เลยครับ เปิดเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวผมป้องมือให้ครับ เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ ให้เราเลือกภาษาที่ต้องการครับ ก็วันนี้ผมจะสาธิตด้วยภาษาไทยนะครับ เลือกภาษาไทยครับ โอเค ผมป้องให้ เลือกภาษาไทยครับ จากนั้นเลือกประเทศไทยครับ โอเค เลือกประเทศไทยครับ จากนั้นตั้งเวลานะครับว่าเราจะตั้งให้หน้าจอเนี่ยเขาปิดหน้าจอโดยอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ เวลาเขาจะทำการ sleep mode นะครับ อันนี้ผมจะเลือกปิดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้ตั้งค่าวันเดือนปีครับ ผมจะเลือกเป็นวันเดือนแล้วก็ปีครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สี่ ครับผม ตั้งวันที่นะครับ กดตกลงครับ จากนั้นเลือกการตั้งเวลาครับ ผมจะเลือกตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สิบห้าสองศูนย์ นะครับ ตั้งค่าเวลาครับ กดตกลง รอสักครู่ครับหลังจากนั้นนะครับ จะมีข้อความขึ้นมาว่าดูเริ่มต้นที่นี่นะครับ จริงๆตรงนี้เราสามารถไปดูคู่มือได้นะครับ ว่าพอขึ้นข้อความดังกล่าวจะต้องทำอะไรนะครับ จริงๆขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรากดปุ่ม question mark ค้างไว้ ห้า วินาทีครับ กดค้างไว้เลยครับ จากนั้นนะครับ กดคำว่าเสร็จครับ ก็คือเราทำการติดตั้งน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเรากดคำว่าเสร็จเพื่อจะเริ่มต้นการชาร์จหมึกครับจะมีใช้เวลาในการติดตั้งน้ำหมึกนะครับ ทั้งหมด สิบ นาทีเช่นเดียวกันครับ สังเกตจะมีแถบ status ของการติดตั้งน้ำหมึกนะครับ เราก็รอจนกว่าแถบ status เนี่ยมันจะวิ่งจนครบนะครับ ก็ทั้งหมดจะใช้เวลา สิบ นาทีครับใกล้ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ สังเกตแถบ status เนี่ยเขาวิ่งจนจะเต็มแถบแล้วนะครับ อ่า เต็มแถบแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ กดต่อไปเลยครับ ขั้นตอนนี้แนะนำว่ากดคำว่าปรับภายหลังไปเลยครับ จากนั้นตกลงครับ แล้วก็กดตกลงอีกครั้งครับ ทีนี้เรามาใส่กระดาษกันที่ตัวเครื่องพิมพ์ครับ นำกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งใบนะครับ เปิด เปิดถาดออก ปรับตัวกั้นกระดาษออกมาให้สุดครับ หลังจากนั้นใส่กระดาษเข้าไปครับ แล้วก็ปรับตัวกั้นกระดาษอีกเล็กน้อยครับ ให้ฟิตพอดีกับไซส์กระดาษ ปิดถาดกลับที่เดิมครับ เลือกไซส์กระดาษให้ตรงกันกับที่เราใส่ไปนะครับ ก็เป็นกระดาษไซส์ เอ สี่ กระดาษแบบธรรมดานะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตามต้องการครับ เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนชนิดได้นะครับ อ่า แต่ว่าในที่นี้เราเลือกเป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดากดตกลงครับ เขาจะถามว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะตั้งค่าแฟกไหมนะครับ เราไม่ตั้งนะครับ กดปรับภายหลังครับ กดตกลงกดใช่ครับ เสร็จที่ขั้นตอนของการติดตั้งหมึก ทีนี้เรามาทำการทดสอบหัวพิมพ์กันครับว่าปกติหรือไม่ครับ เลื่อนมาที่เมนูการบำรุงรักษาครับ จากนั้นกดคำสั่งทดสอบ ระบบฉีดพ่นของหัวพิมพ์ครับ กดพิมพ์ครับเช่นเดิมครับ status ของหัวพิมพ์สีออกครบทุกสีครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์ขาวดำก็จะมีแต่ช่องสีดำครับ แล้วก็จำนวนการพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยยังเป็นศูนย์ใบอยู่นะครับ ปรากฏหมายเลข serial number เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งน้ำหมึกสินค้า Epson นะครับ รุ่นที่มีขนาดหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ อย่างรุ่นที่เรามาสาธิตกันวันนี้ก็คือ เอ็ม สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับผม หากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอในช่อง Epson FanClub นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ